สบายดีเด้อเนาะสบายดีเบิดสู่ผู้สู่คนสบายดีตอนเที่ยงพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสวรรค์ลั่นทุ่งเด้อทุกคนเนาะ ตอนนี้เป็น เวลาสิบสองโมงหรือว่าเที่ยงบรรยากาศมื้อนี้ก็ลมๆพี่น้องเนาะ อันนี้คือ เถียงนาของเรา ส่วนหันมาอีกด้าน ก็คือบ่อนเราสิเฮ็ดเรือน อันนี้อีพ่อสิมาเฮ็ดบ่อนเคิงเรือนไว้ เนาะ ก็คือเขาสิเฮ็ดแบบ เทดินอิหยังไว้ซี้เนาะบ่อนตั้งเสานะพี่น้องเนาะกำลังมาเฮ็ดมื้อวานนี้ สงสัยสิได้เปลี่ยนแบบอยู่ หรือจั่งใด เดี๋ยวสิพาขึ้นไปเบิ่งเทิงเทิงเถียงเนาะ ว่าเฮ็ดกินอิหยัง อีแม่กำลังเฮ็ดเบิ่งทีมผู้บ่าวเพิ่น เพิ่นมานั่งท่ากินข้าวแล้ว นี
ผัก่
ขึ้นมาทางเถียงก็คืออีแม่กำลังเฮ็ดกินเพลเนาะทุกคนกำลังแกงเขียดตอนเที่ยง
ผักกระโตกนึ่ง
ป๊าดผักนี่บ่ให้เว้า
โพดโพหมักโม่หมักพร้าว
เพราะว่ายามนี้ผักหลายสารพัดผัก
เห็นว่าผักเพิ่นบ่อึดผักอิหยังก็ใส่หมด
อืม แกงเขียดน้อยพี่น้องตั้งแต่เราไป อั่น ไปส่องเขียดมื้อก่อนน่ะกับเด็กเด็กเนาะกับน้าบ่าว
พอดีแหละมันสุดมันสุดขี้เลย
แม่นให้มันสุดขี้แหน่จักหน่อย
สบายดีจ้า
แกงเขียดฝีมือแม่รุน เบิ่งนี่อันนี้ผักดังขมก็มี
ใส่ละ
ว้า อ่อมเขียดน้อยพี่น้องป๊าดเป็นตาแซ่บบักอย่างคัก
มาละอ่ะย่อไปหาลุง
ครึ่งหม้อเลย
ให้ลุงมึงเอาน้ำราดละหอยไว้
นี่ หอมหอมทั้งนั้นเลยจ้า มาเด้อมาเด้อมาเด้อทุกคน
โอ้ยอยากเข้าเลยเดี๋ยวนี้
ตำบักหุ่งเพิ่มพี่น้อง จะหน่อย
เจ้าคนดื้อ
เอามาอันจ่องค่ะ จะหน่อยจ่องมันอันน่ะอิหยังเกาะ
ตัวนี้มันถูกของ มันคือนางไก่
เข้มเหมือนกัน
อืมขอบคุณบ่เอามาอยู่ลูกด้วย
เอามาลวกไปพี่น้อง ใส่บักกอก
หิวข้าวแล้วอันนั้นก็แต่อยาก
มะกอกปกติมันส้มแรงอยู่ ใส่หมากหนึ่งพอบ่
กินเลย
อืมจะใส่เกลือทำไมเดี๋ยวมันขม เวลาเจ้าของเห็ดนี่เห็ดหยังคือกันเห็ดกะซิมเห็ด ใส่สิลงไปค่ะ ลงมาโขกทีละ ลงจะแซ่บไปค่ะ ผมก็สักกะแหล่นสักกะแหล่น เป็นตาแซ่บไหม ชิมดู อืม มันมีน้ำอีกด้วยค่ะ อันนี้ผักสลัดของเรา อีแม่เอาอะไรอยู่ พอบ่นี่ พออยู่ พออยู่นี่แม่ แล้วแล้วทุกคนเอามาไก่อีกละ อันนี้คืออาหารเที่ยงทุกคนในแกงเขียด ตำบักหุ่งแล้วก็ปูอัดของเราปะ
อ๋อคือประมาณเดียว
มาเด้อกินข้าวเที่ยงนำกันพี่น้องแกงเขียด
มาจบคลิปกันนะ
แล้วก็ตำบักหุ่งเพิ่มใส่ปูอัดโอ้ยเป็นตาแซ่บสุดแซ่บเลยอันนี้ค่ะ เนาะ นี่ มื้อนี้กินแบบผู้ดีได้จักหน่อย
กินข้าวในร้านอาหารเดมอน แซ่บ
สบายดีสบาย
สบายดีอีกรอบพี่น้องมาเด้อกินข้าว
มื้อนี้ขอกินแบบ
มันที่อย่างบ่ายหรือบ่เฮ้ย
อืม โอเค
บ่นั่งพับเพียบเด้อมื้อนี้นั่งกินแบบนั่งตั้งพี่น้องสั่งตั้งมา
แซ่บเฮ้ย
ตั้งแต่เจพลาเราเอามาส่งให้น่ะ แต่บ่ทันได้ใช้บริการจักเทื่อ ใช้อยู่แต่บ่ค่อยได้ถ่ายคลิปมื้อนี้ก็เลยชวนอีพ่ออีแม่ลงมานั่งอยู่นี่
จบไม่ได้จบเป็นปะ
สั่งสุดโต๊ะตั้งมาเป็นสุดน้อยๆไว้นั่งกับครอบครัวเนาะทุกคนลางเทื่อหมู่คู่มาก็พอได้นั่งก็สำบายเถียงคือหลีก็ยังมีบ่อนนั่งก็เออก็ยังมีดีอยู่
เตียงเฮาบ่มีบ่นั่ง
เพราะว่าเถียงซ้อนเป็นแบบตูบเรือแบบคอกไก่
นั่งประจำตารางนะ
โอ้ยลืมฮอตโทรศัพท์เลย มาได้จ้ะ ยับเข่าเด้อค่ะ นั่งแบบนี้ก็ดีเนาะ
แต่คนจะอยู่ใจเขาบ่ได้กิน
บ่ค่อยได้เจ็บแอวบ่ทำถึงบ่เด้อ แซ่บอยู่
ไปกินข้าวแล้วมื้อบ่าย
นี่ผักเจ้าคุยมึงดูผักสลัด
อืมแม่บ่เห็นหยังกินเนาะ บ่ได้เบิ่งอีกอะ
เห็นผักสลัดงามงามพี่น้องนี่อันนี้ปลูกเองบ่ได้ซื้อ
ถ้าจะมาจะสู้ก็บอก
มื้อวานนี่เอาไปกินกับพันป่านะแซ่บๆบ่ได้ขมได้มื้อนี้ก็เลยชวนกันตำบักหุ่ง
พัน พาณิชย์
ถ้าหามา
ชุบเป็นยังไง
เตรียมมา
อืมห่อแบบนี้เฮ้ย
มันใช่ไหม
ลืมว่า
หาเป็นคนพื้นเขาบอกนะ เขาตัดพื้นเนาะบทจะคูณดิเด้
อืม
มันจะเจอสิ่งที่ได้
สุดยอดเนาะ
คนละภาคทางใส่โคคือ ร้านไม่จริงๆ จากเกิดอมไข่
ก็เข้ากันดีเนาะ เนื้อผัก แกงเขียดเครื่องหม้อบักใหญ่แบ่งไปให้เที่ยงนั้นน้ำถ้วยบักใหญ่เนาะ พี่น้องลงสีมาหยาม ไว้แบบไอมอนก็เลิศฉันก็เอาใส่ตังมาตั้งให้ละ
อันนี้จ้ะเออแบบ
นี่บักหำบ่วงเอาไว้จากเดี๋ยวเลย ขาดอยู่หลายอย่าง เดี๋ยวไปหาซื้อจานหน่อยมาไว้
ก็สวยจ้ะ
กินข้าวบ่าย นี่พอนั่งพักเดี๋ยว
เขาขังแล้วมันคือเขียนหน่อย
มันยังบ่หาย
เมื่อ เมื่อกินกินมันฮักมา
ห้องก็เอามา
เขาบอกเอา
เขาเอามาปลูกแกงปั๊บ
เชี่ยชายนี่
อืม
กินได้แล้วก็ฮัก
ต้องดึงในก้นมันออกเสียใจเลย เขาบีคามที่เป็นกระดอง
เชื่อโลดว่าบ่มีผู้ใดอยากหนี เอามาแม่นอยากบ่มเข้าปากโลด
แล้วก็ทำนั้นแรกใช่ อืม ขุดกับสลัดกับข้าวกับปะ
อันนี้มันพกพาสะดวกพกพาง่ายเนาะมื้อหน้าเราชวนเด็กๆไป
ถ้าพูดนะแม่นเน่าไปหรือเปล่า
แคมปิง
อยู่
อยู่ไสดี
ถ้าพูดนะบ่มากินเลย
อยู่ไสดีนะ
อยากไปอยู่
เนาะพูดวันที่
อยากไป
<laughs> อยากไป
ลวก
เขาดาวปีนี้เราก็มีตังค์นั่งแล้วเดะเนาะ
อื มเนาะ
เฮ็ดในหน้าเที่ยงข้อยเนี่ยคือบ่
เอาไหมเออสวงเลย
เคยกินบ่วงเจ้าบ่จัก
อืมผักสลัดก็แซ่บแซ่บ
พอน้ำมันเป็นยัง
มันขมอื้อโหดอยู่ขมมือ
อืม
แต่มันขมอ่ะ
ยืดเด้อ
นู่นนั่นมาแล้วผม มันมีอะไรใส่ไปแล้ว กินไก่
อืมอ่ะปลากระกล้องผักเขาน่ะ
อ่า คันตำน้ำหุ่งมันก็บ่เบิดอะ รู้สึกมันอยากคายเครื่อง
อืม แต่มันเพิ่มมันเลยแซ่บ
อยู่เทิงบ่รุนโดด มาหุงกะหรี่บ่ <coughs> เจอพรไซเมื่อรักมาหุงเหิมมาอันปารีมาสู่ตำพี่น้อง
อืมตับใส่ยังบัวออกจากผสมแซ่บ
เฮาย้านมันสมโพด
อือหือ มันบ่ เป็นซะ
เอา
เบิร์ดจะใช้เบิร์ด
หือ
เบิร์ดจะใช้ไฟแจกนะ แจกครับ
ลองอาหารมาถึงก็ดอย อ่ะเรื่อง
เบิร์ดเลย ผักเราก็เบิร์ดบ่
อืม แจ๊ะเฮ้ย อืมบอลบ่เกินกับพุทธ
อืม
จานมากกว่าจะแบ่งมา
นี่นี่
อืมเอาลงแล้วเนาะ อ๋อที่ขยะคือ ยังเป็นเสียงคือเก่าของพุทธอืมเอาเฮ้ย ยุบไปบ่เอาลงลา เราอยากเมื่อบ่เราอยากไปปักช่อง
ไปเลยบ่
หาซื้อมากิน
เออมาแล้วก็โง่ออกไปเลยแล้วเนาะก็จะแปลนกลับบ้านมันก็โทษ
อืม
เสียเวลา อันนี้แค่นี้ออกไปแล้ว
โอ้ยมีแต่บักเล่นบ่แตกสิ
หัวเขาหัวเขาเรียกเขาไปนั่น มันเป็นยา
เขาอยากมาสมเหรอ
งัวเฮาเอ้ยยอ
อืมเสียบดีเนาะ
อยากไปแล้ว
บ่ได้ซื้อปูอัดมากิน
ยำไข่นกกัน
อันนี้กินได้นะคะ
มันสมพอดีแซ่บแล้วมันก็เพื่อนหน่อย
เบิ่งว่าแนบเต็กกูจะลองดู
น้ำมันอยู่พื้นเด้อค่ะ
ปีนก็ติ อืมเขาก็สิตามห้องพักเลยแหละ
เป็นยังไง
เฮ้ยเอาไปเลย ฮะ เอาไปเลยนะยา
เอากินบ่ได้บ่
อืมแกงเขียดก็พอดีแซ่บมันเค็มๆเนาะ กินง่าย
มาทำทำ
อืมในบุญเรา
อืม
หัวเขาตัวนั้น
งัวบ่ใหญ่แอน งัวก็วนแบบนั้น
นี่เฮ้ย
มันมากินมันก็บ่เผ็ดปานใดจ้าเผ็ดแห้งบ่
กบขี้เล็กยังกินคือความหิว
นี่นะพกตัวประพันธ์จนร้อนไป
หัวกินกบขี้เล็กว่าเคยนักเรียนนี่
ตกงัวบ่กระแตะกินไม่ได้งัวห้าเราบ่กินใบขี้เหล็ก
อืม นักว่าเขาไม่ขี้เล็กกูยัง
ห้ามกินเบิดคือใบขี้เหล็กนะ
เฮ้ยเฮ้ย อู้อู้อู้
โอ้ยบอกให้ซื้อหมกทุนก็บ่ซื้อ
อืมฮ้อน
เวลาห้ามบ่ลูกยังว่าเฮายิงไปโลด มันแล้วก็โคกมาหากันคือเก่า
พอเขามานั่งแบบนี้รู้สึกว่ากินข้าวอยู่ในร้านอาหารนี่หน่อย <laughs> ปกติก็นั่งแต่อยู่เทิงพี่น้องนั่งอยู่ศาล เนาะ พอเขามากินอยู่โต๊ะแล้วมันก็เฮ็ดให้เรากินข้าวแซ่บขึ้นบัดทีนี้เอออยู่ในเรือนก็สามารถเฮ็ดให้เราอยู่ใน
คือบ่ปิดน้ำมันขึ้นมา บาดบาดแล้วสิบ่ได้ขายข้าวนอน
อยู่ในร้านอาหารได้
กินแช่เฮ้ย
อีแม่ยังว่าอีก
อ๋อ
เนี่ย
เขาจะโตแท้
มันก็เป็นฟีลแบบลมพัดมาเย็นๆค่ะพี่น้องเออแต่ว่าถ้าแนมออกไปทางนอกก็เป็นแบบอยู่บ้านเจ้าของคือเก่า <laughs> ถ้าแนมเข้ามาโต๊ะกับมือเพราะมันส่วนใหญ่คุยอยู่แน่ถ้าไปแคมปิ้งอะไรสักอย่าง
เพราะมัน ก็ปรุงก็ได้มั้ง
เอาบอกใช่ค่ะ
หวานได้
กินเคยตำหู
หวานยังไง ครับสับไม่ได้สวดจานเบิด
อืมโอ้หวานคือน้ำตาลจริงมั้ย
สมเท้าอยากเลย ถ้ามันสุกก็อยู่แซ่บเนาะ
เพิ่มเพิ่มแล้วจะไม่ค่อยมากินซุปอะไร
มันกรอบๆเนาะมันแซ่บดีรุ่นนี้ต้องมาหุงปารีเท่านั้น อยากเมื่อใดสามารถไปลักตำได้ตลอด <laughs> กับสิ่งวังไทยนะ
วันละได้ไปไว้ใช่แล้ว
ไปรักสูตรได้ไหม
ก็
เราบ่เราบ่อยู่เถียงบอก
แม่จำหู
<laughs> ว่าสิเออแล้วมากินน้ำพี่น้องเราบ่อยู่
แม่ก็ถูกจะไปไหน
นะ เออนั่นน่ะ บอกให้ไหนแล้วลงแล้วยังอยู่เกือบ
ขึ้นมาพร้อมกันในส่วนเนาะ
อืมแล้วไป
โอ้ยพัทลัสมันจะเหลืออยากปัญหาก็ไปเก็บเอาไหม
เก็บมาหน่อย
บ่ค่อยกินอยู่แต่ว่าค่อยมักเนาะ
เรียนไปมันว่าเก็บหลายๆ
คันมีแล้วบ่อยากให้เลย
กินไม่ถูกกดเงินมา
คันซื้อเขานี่แซ่บเลยนี่
อืม มันต้องเบิด
อืม
ตอดมาหกกับยาวยาว
เอาแบบส่วนหนึ่งอยู่ปากส่วนหนึ่งหอดท้องนะ
อันนี้แหละอาหารเที่ยงพี่น้องหลังจากที่เรากินแล้วเนาะเราก็สินั่งเล่นอยู่นี่แหละกับเด็กๆพอมีเวียกมีงานเราก็จั่งสิแล่นไปเฮ็ดเนาะคลิปนี้สวรรค์คือสิได้ขออนุญาตลาแล้วเด้อเนาะขอบใจเบิดซุผู้ซุคนที่ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้สวรรค์เด้อพี่น้องเนาะจั่งใดก็ฝากเบิ่งโฆษณาให้แหน่เด้อค่ะ
เซอเซอเซอ
ไปแล้วสบายดี
สวัสดีจ้า
พ้อกันคลิปหน้าเด้อเนาะ
สบายดี